ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้หนุ่มออนทัวร์ก็พามาที่ ฝั่งธนนะครับ มาชมว่าที่นี่มีอะไรดีกันบ้างนะครับ มาที่ไหนเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe หนุ่มออนทัวร์ให้ด้วยนะครับ
ทริปนี้พาเพื่อนๆมาที่ ฝั่งธนบุรี มาที่วัดเกาะ หรือ วัดเปาโลหิต อยู่จรัญ 62 ครับ เมื่อเรามาถึงบริเวณวัดก็จะพบเจอ ศาลาไม้การประเรียนของท่าน เจ้าพญาล้วนขุมมนตรีครับ ศาลาไม้นี้สร้างในปีพ.ศ. 2489 ต่อมาท่าน พญา ขุมมนตรีอ่วมเปาโลหิตก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ในปีพ.ศ. 2472 ถึง 2473 พื้นที่โดยรอบของวัดเกาะ หรือวัดเปาโลหิตสิ่งสำคัญก็จะมี พระอุโบสถ ที่มีภาพวาดเก่าแก่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ครับ และโรงเรียนเปาโลหิต ทางด้านนี้จะเป็นหอระฆัง ที่สร้างขึ้นมา คล้ายทรงจีน เป็นหอระฆังของวัด ออกแบบ ในสมัยรัชกาลที่ 3 ครับ วัดเปาโลหิตหรือวัดเกาะ สมัยก่อนที่ชาวบ้านในละแวกนี้เรียกขานกันว่าวัดเกาะวัดเกาะนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ 97 ซอยจรัญสนิทวงศ์ 62 นะครับ ถนนจรัญสนิทวงศ์เขตบางพลัด กรุงเทพพระมหานครนะครับ วัดเปาโลหิตหรือวัดเกาะนี่เป็นวัดราชครับ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายครับ วัดเปาโลหิต ซึ่ง ชื่อเดิมเป็นวัดเกาะนะครับ เนื่องจากแถวบริเวณ นี้ที่ตั้งของวัด จะมี ล้อมรอบด้วยคูคลองนะครับ ที่มีวัดตั้งอยู่ตรงกลาง นะครับ ซึ่งมองมาก็จะคล้ายวัดตั้งอยู่บนเกาะนะครับ จึงเรียกว่าวัดเกาะนะครับ วัดเกาะหรือในสมัยนี้เรียกวัดเปาโลหิต สร้างขึ้นในราวปีพ.ศ.
2367 ในสมัยรัชกาลที่ 3 ครับ ผู้สร้างวัดแห่งนี้และมอบพื้นที่ ให้วัดนี้ คือ ท่านเจ้าพระยามหาราชครูปุโรหิตตราจารย์ วัดเกาะ หรือวัดเปาโลหิตในปัจจุบันก็ได้ ลูกหลาน ของตระกูลเปาโลหิต ซึ่งมาบูรณะ ปฏิสังขรณ์ ทุกๆปี ซึ่งริมคลองทางด้าน ฝั่งทิศตะวันตก คลองเส้นนี้ก็จะ ไหลไปประจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ซึ่งเรียกว่าฝั่งธน กำแพงถูกสร้าง ยาวเป็นแนวตลอดของวัด ดูคล้ายกำแพงวัดพระแก้วครับ ในบริเวณพื้นที่ ของวัดและโรงเรียน ซึ่ง ตระกูล เปาโลหิตได้มอบ สาธารณประโยชน์สร้างวัดและโรงเรียนขึ้นมาในสมัยก่อนครับ วัดเกาะหรือวัดเปาแห่งนี้นะครับ ได้รับการเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดเปาโลหิต เมื่อวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2471 นะครับ ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา ในปีพ.ศ. 2367 นะครับ และที่สำคัญ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนวัดเปาโลหิตแห่งนี้ เป็นวัดโบราณสถาน ที่สำคัญนะครับ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2520 ครับ ทางด้านพระอุโบสถนะครับ เป็นพระอุโบสถขนาดใหญ่ สร้างราวๆรัชกาลที่ 3 นะครับ มีพาลัยล้อมรอบ หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาครับ กระเบื้องดินเผาเคลือบ หลังคาลดมุกด้านละ1ชั้นนะครับ หน้า1ชั้นหลัง1ชั้น ไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นะครับ ด้านหน้า บัน ก่ออิฐถือปูนนะครับ รอบประตูหน้าต่างประดับประดาลายอย่างประณีต ตามแบบงานฉบับของ พระราชนิยมรัชสมัยรัชกาลที่ 3 ครับ ภายในพระอุโบสถ ของวัดเกาะหรือวัดเปาโลหิตแห่งนี้นะครับ ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพ ปราสาท เขียนแบบอุดมคติครับ มีลักษณะคล้ายคลึงกับ จิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถของวัด นายโรงนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางวัดเปาโลหิต ได้บูรณะซ่อมแซมภายในนะครับ จึงไม่สามารถเข้าไปถ่าย ทำคลิปให้ เพื่อนๆได้ชมจิตรกรรมฝาผนังได้นะครับ และเมื่อทางวัดได้สร้างเสร็จเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิป เกี่ยวกับภาพวาดของพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ซึ่งสร้างในรัชกาลที่ 3 นะครับ ว่าจะเก่าแก่สวยงามขนาดไหนนะครับ ทางด้านหน้าของพระอุโบสถ ก็จะมีสร้างพระเจดีย์ นะครับ พระเจดีย์ บรรจุอัฐิ ของพระมหาครู โลหิตตราจารย์นะครับ หรือบุญรอดเปาโลหิตนะครับ เราในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้สร้างเจดีย์ทรงปรางหมายเลข 3 นะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งองค์นะครับ และท่านน้อยเปาโลหิตก็ได้มาบูรณะซ่อมแซม นะครับ ซึ่งดูแล้ว ด้านในจะเป็นแดงนะครับ อิฐแดง ซึ่ง เมื่อท่านน้อยเปาโลหิต มาซ่อมแซมก็จะเป็นด้านนอก ซึ่ง จะเห็นได้ชัด แบ่งส่วนไว้อย่างชัดเจนนะครับ เจดีย์มีทั้งหมด 3 องค์นะครับ ตั้งอยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถด้านทิศตะวันออก เรียงกันแนวขนานกับกำแพงแก้วครับ พระเจดีย์หมายเลข 1 และหมายเลข 3 จะเป็นทรงปรางส่วนเจดีย์หมายเลข 2 ฐานเจดีย์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นเจดีย์ ย่อมุมไม้ 12 ครับ และเพื่อนๆที่จะมากราบขอพรหรือจะมา ทำบุญ ถวายสังฆทาน ที่วัดเกาะหรือวัดเปาโลหิตแห่งนี้นะครับ ท่านก็เดินทางมาได้ครับ อยู่ถนนจรัญนะครับ และอย่าลืม เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วฝาก กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัพลงในช่องหนุ่มออนทัวร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ